Together Podcast.
เราพ่ายแพ้เพื่อจะชนะได้ง่ายขึ้น คนเราได้เรียนรู้มากที่สุดจากความพ่ายแพ้ เพราะทุกครั้งที่เราแพ้ เราจะได้รู้จุดอ่อนของตัวเอง ว่าเรายังมีข้อบกพร่องอย่างไร ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราว่าสิ่งใดที่เราทำถูกหรือทำผิด ที่สำคัญความพ่ายแพ้จะทำให้เราได้ค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง นั่นคือความแข็งแกร่งของการยอมรับความพ่ายแพ้ได้ การยืนหยัดในช่วงเวลาที่ยังเป็นผู้แพ้ได้ และการลุกขึ้นมาจากความพ่ายแพ้และต่อสู้ขึ้นอีกครั้งได้ การล้มเหลวในสิ่งใดก็ตามที่เราทำนั้น เปรียบดั่งการที่เราพ่ายแพ้ในสงคราม แต่ความพ่ายแพ้นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นความพ่ายแพ้ที่ถาวร เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้แพ้ เพียงแค่จำเป็นต้องเรียนรู้ว่าเป็นเพราะจุดอ่อนหรือจุดบกพร่องใดที่ทำให้เราไม่สามารถชนะในการรบ และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกรบครั้งต่อไป เช่นเดียวกัน เวลาที่เราล้มเหลวในสิ่งที่ทำเราย่อมจำเป็นต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น แต่ที่สำคัญก็คือด้วยทัศนคติที่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้แพ้ เราไม่ใช่เป็นคนที่ล้มเหลว เราเพียงแค่ยังทำบางสิ่งไม่สำเร็จ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากความล้มเหลวนั่นเอง ที่จะเป็นตัวช่วยให้เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ขอเพียงแค่เรากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เราควรตระหนักหลังจากที่ล้มเหลวทุกครั้งก็คือ เราไม่ใช่คนเดิม แต่เราพัฒนาขึ้น รู้มากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น และแข็งแกร่งกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่ความพ่ายแพ้ได้ให้กับเรา มันคือโอกาสสู่ชัยชนะ ขอเพียงแค่เราต้องให้โอกาสตัวเองเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ ขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ